พฤหัสบดีที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ตรงนี้คือสถานีสูบน้ำคลองเสือน้อยเชื่อมต่อกับคลอง Ladprao บริเวณตรง Ladprao Wanghin หกสิบห้า ตรงข้ามกับหมู่บ้านเลิศอุบลสองนะครับ ด้านข้างกับปั๊มน้ำมัน พี ที ระดับน้ำด้านนอกเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับ ระดับน้ำด้านในต่ำกว่าระดับน้ำของคลอง Ladprao อยู่พอสมควร ก็สักประมาณ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับ ปัญหาตอนนี้คือน้ำที่สูบออกไปก็จะไหลย้อนกลับเข้ามาในคลองเสือน้อย ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะแพนไปดูในส่วนของคลอง Ladprao อันนี้คือเห็นว่าระดับน้ำจะแทบจะล้นระดับด้านข้างออกมาแล้วนะครับ ปัญหาคือเครื่องสูบน้ำที่เดินเต็มกำลังทั้งสองเครื่องนี้ถ้าหยุดก็จะมีผลกับท่อระบายน้ำของถนน Ladprao Wanghin ด้านบนนะครับ เชื่อมต่อกับในส่วนของโชคชัยสี่โซนกลางๆด้วย ตอนนี้ประชาชนเริ่มมามุงดูกันพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่เราจะไปในส่วนของโลตัส Wanghin กัน โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโลตัส Wanghin นะครับ มีน้ำเอ่อล้นจากถนนด้านข้างโลตัส Wanghin แล้วก็ในท่อระบายน้ำด้านหน้าบ้างแล้วพอสมควรนะครับ ก็สภาพเป็นอย่างที่เห็นนะครับคาดว่าช่วงเย็นน่าจะท่วมกินพื้นที่มากกว่านี้นะ ตอนนี้ในส่วนของด้านหลังบ้าง ด้านหลังจะติดกับคลอง Ladprao โดยตรง มีระดับน้ำ เอ่อ ระดับวัดน้ำอยู่ด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะเพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานมากพอสมควร ระดับน้ำค่อนข้างจะเร็วนะครับ ไหลเร็ว
แต่เมื่อวานมันท่วมเฉพาะข้าง
โอเค ย้อนกลับมาในส่วนของสะพานเหล็ก
สะพานเหล็กยังไม่ท่วม
เส้นที่เชื่อมต่อกับรัชดา สามสิบหกแยกสิบเก้า
แต่วันนี้ก็น่าจะมา
เมื่อวานที่ถ่ายคลิปวิดีโอไปให้ชมนะครับ
มาเร็วเหมือนกันเนาะ ใช่
ปริมาณน้ำในวันนี้เพิ่มขึ้นนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
น้ำมันยัง
ไหลแรงด้วยเนี่ย โอ้โห
ไปซอยไหน
เยอะกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะเนี่ย
เมื่อวานยังไม่ขนาดนี้เลยเมื่อวานยังวิ่งถนนตรงกลางยังแห้งอยู่เลยมันแค่ซึมมาข้างๆ รัฐบาลก็ไม่ประกาศให้หยุดสักที
เนี่ย
ไปทำงานกันยังไง
พรุ่งนี้ถ้าจะวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
กลับแล้วอ่ะ น้ำเข้าหัวเทียน หัวเทียนไปแล้วพี่ ทางนู้นยังไม่ค่อย เท่าไหร่ ลอย